สวัสดีครับผมวันนี้มาแปลกตานิดนึงนะครับซาเอะไม่ได้มาทำคลิปประวัติตัวละครอะไรทั้งสิ้นนะครับทุกคนแต่วันนี้ครับถ้าใครดูคลิปมิสี่มาแล้วเนี่ยซาเอะก็จะมีการเปิดโหวตใช่ไหมนะฮะแน่นอนครับว่าการเปิดโหวตเนี่ยเกิดขึ้นในคลิปนี้ครับโดยวิธีโหวตนะครับซาเอะให้ทุกคนเนี่ยไปดันคอมเมนต์ในตัวละครที่ตัวเองเนี่ยอยากดูและคอมเมนต์ไหนนะครับที่มีคนโหวตเยอะที่สุดเนี่ยก็ได้กลายเป็นคลิปใน Manga Is ตอนต่อไปเลยละครับโดยรายชื่อผู้เข้าชิงประวัติตัวละครตัวต่อไปในรายการ Manga Is มีดังนี้ครับเริ่มมาที่เบอร์1ครับโทคิโทมุอิจิโร่จากคิมิสึโนะไยบะเด็กหนุ่มสลักหมอกนะครับที่จะมีบทบาทมากในภาคหมู่บ้านช่างตีดาบถ้าทุกคนอยากได้ประวัติตัวละครตัวนี้นะครับก็ต้องไปดันคอมเมนต์เบอร์1โทคิโทมุอิจิโร่นะครับไม่ใช่มาพิมพ์คอมเมนต์เบอร์1นะเฮ้ยแล้วมาที่เบอร์2ครับฟูจิวาระโนซาอิจากฮิคารุโนโกฮิคารุเซียนโกเกมอัจฉริยะนั่นเองครับวิญญาณเทพโกในอดีตที่แต่น่ารักและเป็นกันเองนะครับถ้าใครอยากได้ตัวละครตัวนี้เนี่ยไปดันคอมเมนต์เบอร์2ฟูจิวาระโนซาอิเลยนะครับแล้วมาที่เบอร์3กันบ้างนะครับอย่างพระเอกอย่างโองาทัตสึมิในเรื่องเบลเซบับเด็กพันนรกสั่งลุยพ่อเลี้ยงราชาปีศาจนะครับต้องมาเจอกับเด็กหนุ่มอาราว่าชอบต่อยตีอย่างโองะถ้าใครอยากดูนะครับก็ไปกดดันคอมเมนต์เบอร์3โองาทัตสึมิเองนะครับพิมพ์คอมเมนต์3มาเฉยๆเนี่ยไม่นับนะฮะแล้วมาที่คนสุดท้ายอย่างเอนโดเคนจิจากเรื่อง 20th Century Boy ชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาที่เปลี่ยนแปลงโลกด้วยเพลงแค่เพลงเดียวเรื่องราวเหล่านั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับถ้าใครอยากรู้เนี่ยก็ต้องไปกดโหวตคอมเมนต์เบอร์4เอนโดเคนจินะครับและการเปิดโหวตคนต่อไปใครดีครับครั้งนี้นะครับจะมีอายุแค่7วันเท่านั้นถ้าคุณโผล่มาคอมเมนต์ในวันที่8เนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์แล้วนะฮะและถ้าใครจะดันคอมเมนต์ในตัวละครที่ชอบนะครับก็ขอให้ดันแค่คอมเมนต์เดียวพอขออย่า flood นะครับไม่งั้นคอมเมนต์ของคุณเนี่ยจะหมดสิทธิ์ในการโหวตทันทีและประวัติตัวละครในคลิป Manga Is EP ที่16เนี่ยจะเป็นตัวละครอะไรคำตอบนั้นครับมันอยู่ที่ทุกคนแล้วครับอย่าลืมไปโหวตกันนะฮะสำหรับวันนี้ใต้ลาเป็นจริงแล้วครับบ๊ายบายครับ